มาพูดอันนี้แทรกไปหน่อยนึงนะพูด มันมีเรื่องด่วนเหมือนกันนะแทรกเผื่อใครจะช่วยกันนะ เผื่อใครจะช่วยกันก็ลองช่วยกันดู คือตอนนี้รัฐบาลเขากำลังจะ เอาคาสิโนคือเอาการพนันนะที่ผิดกฎหมายเนี่ยให้มันถูกกฎหมายนะตอนนี้ เขากำลัง เขาทำมาแล้วล่ะเขาเร่งอย่างมากเลยนะเรื่องชั่วๆเนี่ยไม่รู้ทำไงเร่งเหลือเกินนะ ไอ้ทีข้าวของราคาแพงเมื่อไหร่จะทำให้ถูกสักทีทำไมไม่เร่งบ้างเนาะ ฮะ ข้าวของแพงๆทุกวันนี้ข้าวยากหมากแพงทำไมไม่เร่งทำให้มันราคาถูกมั่ง ไอ้ที่คาสิโนการพนันน่ะการพนันเนี่ยมัน อบายมุข มันหัวหน้าของความชิบหายหัวหน้าของความชั่วร้ายพระเจ้าว่าอย่างนั้นน่ะ มันชิบหายมันชั่วร้ายเร่งเหลือเกินเขาเร่งรัดให้เร็วที่สุดเลยเขาจะอนุมัติให้เร็ว นะตอนนี้นี่เขาก็ เร่งโดยการนี่เขาก็ กฎหมายบังคับให้เขานี่ต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชน เขาก็เลยจำเป็นต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนทั้งที่เขาไม่อยากจะรับฟังหรอก นะตามมาตรา 77 เนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนี่ยจะต้อง นะจัดทำรายงานสรุปผลการรับฟังความคิดเห็น มาเพื่อประกอบในร่างกฎหมาย นะอย่างนี้ ก่อนกระทรวงการคลังจะเสนอเข้าสู่ไป นะเนี่ยเขาก็เลย นะมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน นะ ประชาชนจะเข้าไปได้ยังไงมั่งอันนั้นเนี่ยนี่ไลน์พวกเราส่งกัน ทำยังไงทางบ้านจะเข้าได้นะ หรือพี่น้องพิมพ์ใน Google ก็ได้นะลองดูนะไม่รู้ได้เปล่านะ การรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร นะนี่เขาเปิดรับฟังความคิดเห็น วันที่2ถึง18สิงหาคม67นี้นะ เขาคือประชาชนใครเห็นด้วยให้ไป ขีดว่าเห็นด้วย ที่จะให้เขาเอาการพนันผิดกฎหมายเนี่ยให้มันถูกกฎหมายซะ นะ ส่วนใครไม่เห็นด้วยก็ ขีดคำว่าไม่เห็นด้วยนะส่วนอาจารย์ไม่เห็นด้วยเข้าไปขีดแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยทุกข้อ ให้พี่น้องไปขีดอย่างนั้นอาจารย์นี่ไม่เห็นด้วยทุกข้อ ให้ขีดในข้อไม่เห็นด้วยนะห้ามไปขีดเห็นด้วยนะโอ้ห้ามไม่ได้นะความคิดเห็นของใครของเรา ขอโทษขอโทษนะ ใครไม่เห็นด้วยกับการเอาการพนันนะ การพนันมาถูกกฎหมายนี่นะ เข้าไปแล้วก็ขีดแล้วนะไม่เห็นด้วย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 ช่วยกันขีดช่วยกันขีดช่วยกันขีด ไม่เห็นด้วย เขาจะมีโอ้ทำยังไงประชาชนจะเข้าได้เอาให้ฝ่ายสื่อหาวิธีเมื่อกี้นี้ให้ไปหาวิธีได้ยังอ่ะได้วิธีการยัง ฮะ ฮะ ได้ยัง พูดผ่านกระจกไม่รู้เรื่อง กำลังพยายามทำอยู่โอ้ยนะเอาเร็วนะเนี่ยมันมีเวลาไม่กี่วันนะเดี๋ยววันที่18นี่เขาก็ปิดแล้ว ถ้าประชาชนไม่คัดค้านนี่ก็โอ้โหซวยเลยล่ะงานนี้ ถ้าประชาชนไม่ไปช่วยกันติ๊กคำว่าไม่เห็นด้วยเนี่ย ประเทศไทยก็จะมี บ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ หนึ่งเขาใช้เป็นที่ฟอกเงินของนักการเมือง นักการเมืองเขาอยากทำเร็วๆเพราะอะไรเขาอยากได้เงินเร็วๆเงินที่เขาจะได้มากที่สุดไม่ใช่เงินจากการเล่นการพนันหรอกเงินจากการขี้โกง เงินจากการทำชั่วสารพัดอย่าง เขาทำธุรกิจชั่วสารพัดอย่างเนี่ยเราไปฟอกเงินได้ อันนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือ ใช้บ่อนการพนันถูกกฎหมายหรือคาสิโนเนี่ยไว้ฟอกเงิน ทั้งคนชั่วทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ มีมากเท่าไหร่มีเร็วเท่าไหร่ก็ไว้ฟอกเงินเร็วเท่านั้นคือไปทำผิดกฎหมายมาไปทำชั่วมาเดินเข้าบ่อนการพนันเลย แล้วก็บอกว่าเล่นได้ นี่คือวิธีฟอกเงินเงินที่ผิดผิดกลายเป็นเงินถูกทันทีเลย เงินผิดผิดกลายเป็นเงินถูกทันทีเลย นี่คือการฟอกเงินไปหลอกไงหลอกว่าเล่นการพนันได้ไงแท้ที่จริงไปขี้โกงมาได้ไปทำชั่วอะไรมาก็แล้วแต่ ทำผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ทำชั่วอะไรก็แล้วแต่ได้เงินมาก็เดินเข้าตรงนี้ ฟอกเลยกลายเป็นเงินสะ คุม การพนันที่นั่นน่ะ การพนันที่อยู่อะไรนะการพนันผิดกฎหมายนะ เพื่อไม่ให้มีการพนันผิดกฎหมาย เขาก็เลยทำให้ถูกกฎหมายซะเลยจะได้ไม่มีผิดกฎหมาย ก็ผิดกฎหมายคุณก็ยังแก้ไม่ได้เลย แล้วไปทำถูกกฎหมายแล้วคุณจะไปแก้ได้ไงเอาสมมตินะไอ้ผิดกฎหมายทุกวันนี้คุณก็ยังแก้ไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ยังไม่จับ คุณก็ยังแก้ไม่ได้ก็ยังรับสวยกันอยู่เป็นส่วนใหญ่คุณก็แก้ไม่ได้แล้วพอถูกกฎหมายเขาก็ทำผิดกฎหมายอยู่ในนั้นซะ แล้วคุณจะไปทำอะไรเขาได้ใช่ไหมเข้าใจไหม อ้างว่าถูกกฎหมายเสร็จแล้วคุณก็หัวกันแล้วก็ทำผิดกฎหมายอยู่ในนั้นไม่ทำตามกฎเกณฑ์แล้วคุณจะไปทำอะไรได้ใช่ไหม ก็ในเมื่อผิดกฎหมายชัดๆคุณก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมที่มันต้องจับอยู่แล้ว คุณก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยเสร็จแล้วคุณไปจดมันถูกกฎหมายคุณจะทำอะไรได้ จดถูกกฎหมายก็อ้างว่านี่เขาถูกกฎหมายแท้ที่จริงทำผิดกฎหมาย เยอะแยะซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะ ก็รับผลประโยชน์ร่วมกันตกลงโอ้โหเลยมีการพนันทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ไอ้ผิดคุณก็รับสวยอยู่แล้วไอ้ถูกคุณก็ไปรับสวยอีก ตกลง สบายเลยมีข้ออ้าง ใช่ไหม มีข้ออ้างเลยนะอย่างนี้เป็นต้น มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย หวยเนี่ยแต่ก่อนหวยใต้ดินนะเขาก็อ้างว่าถ้าทำหวยบนดินแล้วหวยถูกกฎหมายแล้วจะไม่มีหวยใต้ดิน ตกลงทุกวันนี้มีหวยถูกกฎหมายไหม หวยถูกกฎหมายทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหวยบนดินน่ะ ก็เอาขึ้นมาบนดินแล้วตกลงมันยังมีหวยใต้ดินอยู่ไหม ก็มีเหมือนเดิมไปแหละ มันก็มีเหมือนเดิมไปแหละหนักกว่าเดิมอีก ปะโถเอ้ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมันอยู่ที่ว่าคนดูแลกฎหมายน่ะ ขี้โกงหรือเปล่าใช่ไหมซื่อสัตย์หรือไม่ต่างหากเล่า คุณซื่อสัตย์หรือเปล่าต่างหากเล่า นะมันอยู่ที่คนใช้กฎหมาย นะแล้วคนใช้กฎหมายไม่ซื่อสัตย์มันก็แย่แล้ว แต่ประเทศไทยซื่อสัตย์ที่ไหนล่ะส่วนใหญ่อะ คนที่เกี่ยวข้องกับการจับไอ้ที่ผิดกฎหมายตำรวจบ้างใครบ้าง ไม่ใช่ทุกท่านแล้วนะ แต่ก็ไม่น้อยใช่ไหมที่ไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมท่านที่ซื่อสัตย์ก็มีใช่ไหมเป็นคนดีก็ยกไว้คนดีเรายกไว้แต่คนไม่ดีนี่ก็มีไม่น้อยนะ โอ้ขนาด บิ๊กตำรวจยังทะเลาะกันเพราะส่วยเลยใช่ไหม <laughs> ทะเลาะกันเพราะส่วยอย่างนั้นนะ อย่าไปหวังอะไรเลย นะคือถ้าทำให้การพนันเนี่ยผิดกฎหมายซะเนี่ยนะ แม้จะจับได้ไม่หมดก็ตามนะก็ยังทำให้เขาเนี่ยทำได้ยากเข้าใจไหม ถ้าเขาผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ยังทำยากนะมันจะทำทะเลอะทะล่าเปิดหน้าเปิดตาทำก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ลำบากก็แอบแอบทำซ่อนๆทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ยังลำบากใช่ไหมหรือคนจะไปเล่นก็ต้องหลบๆซ่อนๆไปเล่นใช่ไหมถูกตาหน้าเนี่ย ก็หลบๆซ่อนๆไปเล่นเดี๋ยวถูกจับเดี๋ยวถูกตาหน้าว่าไม่ดีอย่างงู้นงี้ใช่ไหมแล้วทำถูกกฎหมายเนี่ยยืดอกเลยนะเนี่ยถูกกฎหมายไม่ต้องมาพูด นี่ถูกกฎหมายมันอย่าไม่พูดอะไรกับฉันฉันทำถูกกฎหมายใช่ไหมยืดอกเลย ยืดอกเลยนะ นี่มีนักเรียนคนหนึ่งจริงๆมีหลายคนเขาพูดเลยนักเรียนคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ยติดการพนัน ติดการพนันผิดกฎหมายนี่แหละ แล้วเขาติดการพนันผิดกฎหมายนะทางครูก็ไปสำรวจ อาจารย์มหาลัยก็สำรวจว่า แล้วคุณเห็นว่ามันควรจะมีไหมการพนันถูกกฎหมายเนี่ย เขาบอกว่าไม่ควรมีเขาติดการพนันนะ ติดการพนัน ผิดกฎหมายนั่นแหละแอบไปเล่นนั่นแหละ เขาบอก ไม่ควรจะมีเด็ดขาดเพราะอะไร ขนาดผิดกฎหมายเขายังอดไม่ได้เลยเขาว่างั้นนะเขายังหลบหลบซ่อนๆไปเล่นแต่บางครั้งมันก็ไปเล่นไม่ได้เขายังชั่วหน่อยคนนั้นคนนี้กันบ้างตาหน้าบ้างมันก็ยัง คือมันยังมีอะไรดึงๆเขาบ้างเขาว่างั้นนะยังมีอะไรดึงๆเขาบ้างทำให้เขาเนี่ยไปทำลำบากเขารู้นะว่ามันชั่วมันไม่ดีเล่นการพนันน่ะ แต่มันทำให้เขาทำลำบากเพราะมันผิดกฎหมาย ก็เลยเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างไปเล่นบ้างไม่ไปเล่นบ้างมันก็ลำบากเขาบอกว่าถ้ามีถูกกฎหมายนะไม่ต้องมาห้ามเขาให้ยากนะเพราะเขาก็ห้ามตัวเองไม่ได้หรอกเขาบอกเขาจะห้ามตัวเองไม่ได้เขาจะไปเล่นอย่างโห เต็มที่เลยไม่มีอะไรช่วยเขาเลยนะเขาว่าจะไม่มีอะไรช่วยเขาเลยนะ ทุกวันนี้มีผิดกฎหมายช่วยนี่เขาก็ยังชั่วหน่อย ถ้าถูกกฎหมายมาเขาตายเนี่ยเขาว่ากัน นี่ขนาดเขารู้ๆไม่ดีนะยังอดไม่ได้อ่ะ ก็สังคมค่านิยมไปอย่างนั้นก็ซวยสิใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น อ้าวถ้าพี่น้องท่านใดจะช่วยกันนะช่วยกันช่วยกัน นะนั่นนะ QR code นั่นนะ เข้าไปตอบคำถามลองสวิตช์มาอีกทีสินั่นนะ เว็บไซต์เขาน่ะนะนี่มี QR code นี่ตรงเสียงประชาชนเท่านั้นที่จะคุ้มครองชาติบ้านเมือง นะ ไปติ๊กตรงนั้นนะตรงไม่เห็นด้วยนะ นั่นนะติ๊กเป็นใครเป็นประชาชนทั่วไปก็ว่าไปนั่นนะ เข้าไปติ๊กไปเรื่อยๆเลยนะแล้วให้ติ๊กช่องไม่เห็นด้วยนะใครเป็นประชาชนทั่วไปเป็นอายุเท่าไหร่ก็ว่าไปนั่นนะนะ นะติ๊กช่องไม่เห็นด้วยอ่ะท่านใดจะช่วยชาติบ้านเมืองไปติ๊กช่องไม่เห็นด้วย นะท่านใดอยากทำลายชาติบ้านเมืองก็ไปติ๊กช่องเห็นด้วย นะ อยากให้เกิด ได้ ดีดีดีนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละ ตรงนั้นแหละเข้าไปตรงนั้นแหละ พิมพ์เข้าไปตรงแสดงความคิดเห็นน่ะ นั่นน่ะ ไม่เห็นด้วยทุกข้อนั่นน่ะ เขาจะมีข้อไหนมาขีดไม่เห็นด้วยอย่างเดียว อาจารย์ขีดหมดแล้วไม่เห็นด้วย <laughs> ขีดไม่เห็นด้วยอย่างเดียวทุกข้อ นั่นแหละ ช่วยกัน นะช่วยกันขีดให้มากๆเลยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมากๆเลย นะไอความคิดเห็นนั่นแล้วแต่พิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้ นะอยากพิมพ์ว่าการพนันเป็นเรื่องเลวที่สุดในโลกก็ได้นะเป็นเรื่องพินาศชิบหายก็ได้นะอยากด่าอะไรก็ด่าไป <laughs> ให้พิมพ์แล้วนะ อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะ พิมพ์เข้าไปเลยการพนันเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดในโลก เป็นเรื่องพินาศชิบหายก็แล้วแต่จะใช้คำไหนก็ใช้ไปความคิดเห็นน่ะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้ความคิดเห็น อยากพิมพ์ด้วยก็ยิ่งดีนะ แล้วก็ พอพิมพ์เสร็จก็บอกว่าเราไม่ใช่โรเบิร์ตนะภาษาอังกฤษนั่นนะ เราไม่ใช่หุ่นยนต์เราของจริงคนจริงๆนะแล้วก็ พิมพ์ส่งเลย ก็จะลืมเข้าไปเลยนะช่วยกันช่วยกัน ชาติบ้านเมืองตอนนี้ฝากไว้กับประชาชน นะผู้ที่เป็นคนดีคนมีปัญญาตอนนี้ จะไปฝากชาติบ้านเมืองไว้กับนักการเมืองดูจะไม่ไหว โอ้เกือบทุกพรรคเกือบทุกคนเลยจะไปยกเอาหมดเลยนะ จะไปยกเอาคาสิโนโอ้เวรกรรมจริงๆเลย อาจารย์เราโหซาบซึ้ง ซาบซึ้งจริง นะ เอานะทางพี่น้องเราประชาชนไทยช่วยกัน ทางกองทัพธรรมเราก็ช่วยกันเต็มที่ กองทัพธรรมคปทสปปส หมู่ประชาชนคนดีทั้งหลายช่วยกัน นะขีดคัดค้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วคัดค้านไม่เห็นด้วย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  นะนั่นแหละ คนไทยเราก็จะรอด งานนี้รอดไม่รอดก็อยู่ที่คนไทยแหละ ถ้าคนไทยแสดงความคิดเห็นเข้าไปไม่เห็นด้วยมากเท่าใดเท่าใด นะก็จะ สามารถยับยั้งได้มากเท่านั้นเท่านั้นนะถือว่าเป็นการลงคะแนนเสียง เนี่ยลงคะแนนเสียง เผยแพร่ช่วยกันนะลงคะแนนเสียงเผยแพร่ช่วยกัน นะเราลงให้ ทันไปในวันที่18ท่านใดลงวันนี้ได้ก็ลงบอก พ่อแม่พี่น้อง บอกเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องช่วยกัน โอ้โหเขาเร่งทำกันจัง เลยนะแทนที่จะเร่งแก้ปัญหาประชาชนนะข้าวยากหมากแพงเนี่ยน่าจะเร่งแก้ปัญหานี้ให้เร็ว ไม่เฉยๆเลย นะมันเร่งโอ้โห ทำคาสิโนเนี่ยให้เร็วๆให้มากๆโอ้อาจารย์ละซาบซึ้งจริงๆ นะ เอาเราก็ช่วยกันแล้วใครไม่ช่วยเราก็ช่วยกันอย่างน้อยเราก็ได้กุศลเนาะท่านใดก็ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นที่ถูกต้อง นะเราก็ได้กุศล